สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวสบู่เต้าหู้นะคะ ก่อนที่จะ พูดถึงไอ้สบู่เต้าหู้เนี่ยนะ ก็คือเราใช้แล้วถูกใจชอบก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก็ จะมา พูดถึงผลิตภัณฑ์ แน่นอกนะ ที่ออกแบบมาเพื่อฆ่าใบเตยว่าอย่างนั้นนะคะ ก็มันจะมี2อย่างนะ กินอันนี้เสร็จ กินแบบแคปซูลเสร็จก็กินแบบ ผงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก็คือว่า เวลาซื้อมาก็อ่านนิดนึง เพราะว่าเราต้องกินมันนะคะ เพราะเรากินอะไรมันอยู่ในร่างกายเราอ่านนิดนึงนะคะ ก็กินวันละ1แคปซูลนะคะ ก่อนนอนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะกินนะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้น เวลาซื้อมามันจะมีซองอย่างนี้ให้ แล้วก็ มี ซองกันชื้นอย่างนี้มาให้นะคะ ก็จะอยู่ในนี้ เราจะทดลองกินนะ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นเรากินไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้มันขาดตลาดนะ อันนี้เขาออกแบบมาเพื่อ อกฟูรูฟิต ไม่ต้องขำนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะ คือเป็นผู้หญิงมันต้องสวยนะคะ มันเหนื่อยตรงนี้ เนื่องจากว่าเราอายุเรามากแล้ว เราก็ เราต้องการให้มันตึงกระชับนะคะ เราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะ ก็อย่างนี้แหละ เป็นกล่อง ถ้าเอาโบออกก็ไม่น่ารัก มันน่ารักตรงโบนี่แหละนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็มากินแบบซองให้ดู อันนี้ใน1กล่องจะมี10ซองนะคะ ในนี้แหละ เขาบอกว่ากินแล้วหน้าอกจะ ตึงกระชับว่าอย่างนั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นก็กินเพิร์ทคอลลาเจนก็ดีอยู่แล้วนะ ก็อยากลองบ้างอะไรบ้างใช่ไหม เดี๋ยวเรามา ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เพิ่งได้มานะ ก็เขาบอกว่าให้ผสมกับน้ำเย็นหรือน้ำปกติ นะ ก็ผสมถ้าแก้วเล็กก็เต็มแก้วประมาณนี้ แต่ว่าถ้า แก้วใหญ่ก็ครึ่งแก้วประมาณนั้นนะคะ ก็เทลงไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันก็เวลา ได้มาก็จะเป็นซองสีชมพูลักษณะนี้นะ เดี๋ยวจะคนให้ดู ก็จะเป็นสีอย่างที่เห็นนะคะ นี่ครั้งแรกนะ ยังไม่เคยลองไม่เคยกิน ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ เราจะบอกว่า มาคุยเรื่องอันนี้ก่อนสโนเกอร์ของเฟิร์นเนี่ยค่ะ เรากินแล้วเราเห็นผลกินมาประมาณเดือนหนึ่งสามแพ็ค ในแพ็คเนี่ยจะมี10เม็ด มันจะเป็นเม็ดอัดแข็ง เป็นเม็ดแต่กลิ่นมันจะฉุนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดแบบแคปซูลอันนี้ให้ดูเนี่ย อันนี้ก็มีกลิ่นแต่ว่าไม่ได้ฉุนน่ะนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเรากินแล้วเราเห็นผลก็คือแน่นอะแน่นอกจริงๆเลยนะ มีตัวป่วนมาแล้ว สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ อันนี้หนูกินไม่ได้ครับ มันก็ จะบอกว่ามันก็หวานนะ ก็โอเคเลยล่ะ กินไม่ได้ เด็กกินไม่ได้ มันจะออกลักษณะแบบนมนมอ่ะ คล้ายๆนมเลยอ่ะ หวานอ่ะ กินได้อร่อยอ่ะ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่ฉุนนะ โอเคเลย กลิ่นมันเหมือนนมอ่ะ พูดตรงๆ <laughs> เอาล่ะทีนี้เราก็จะไป อ่ะ สวัสดีครับก่อน หนูกินไม่ได้นะครับ
ครับ
หนูกินไม่ได้ ห้ามกินเลย เดี๋ยวอกฟู เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็ย้ายที่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูสบู่เต้าหู้เนี่ยนะ มันก็มีหลายสูตรใช่ไหม แต่สูตรที่เราชอบก็คือสูตรดั้งเดิม เพราะว่าเป็นคนโบราณชอบอะไรดั้งเดิมอย่างนี้นะคะ อ่ะ มันจะมีสบู่หอยทากด้วยใช่ไหม แต่ว่าก็คงแบบ ขึ้นชื่อว่าหอยทากก็คงไม่เอาดีกว่าเนาะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นสบู่แล้วมันจะทำให้ พอล้างหน้าเสร็จมันจะทำให้แบบผิวเราแห้งเหมือนสบู่ทั่วไปใช่ไหม แต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นก้อนสีขาวๆลักษณะนี้ ถ้าใครคิดว่า มันชื่อว่าสบู่เต้าหู้ แต่ถ้าใครคิดว่ามันจะต้องมีกลิ่นเต้าหู้ไม่ใช่นะ ผิดหวังนะคะ มันเป็น กลิ่นหอมๆเหมือนนมอะนมอีกแล้วอะ ก็คือใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ถูๆอย่างนี้นะ ฟองออกมาเยอะมาก แล้วพอล้างเสร็จหน้านุ่ม นุ่มเหมือนตูดเด็กสะอาดแล้วก็ไม่แห้ง จริงๆ เนี่ยดูซิ โอเคไปละแค่นี้แหละ